ก็จะมา บอกวิธีการทำปืนแก๊ป อัดเทียนโดยการแปลงปืนอัดลม ราคา 30 บาทง่ายๆนะครับ ก็คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆเลยเนาะ คือระบบของมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ต้องหา ปากกา ตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู แป๊บนึงนานหน่อย เนี่ยปากกาเนี่ยครับ ตัด ให้ขนาดสั้นกว่าลำกล้องเดิมครับ จะตัดเอาตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยส่วนนี้ ถ้าต่อให้มัน ยาวต่อหน่อยนึงแล้วกาวแท่ง ลองปิดครับ ส่วนลวด ส่วนตัวลวดก็คือนี่ครับ จะบอกเข้าใจง่ายๆคือนี่มันจะมีรูของมันอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือถอดออกมาปุ๊บนี้ใช่ไหม เอา ลวดที่จะทำเนี่ย ลนไฟแล้วก็เจาะฟื้บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไป แล้วทีนี้ไหมจัด ตำแหน่งไอ้ตรงในรูเนี่ยให้มันพอดี หรือไม่ก็เอาแบบ เกิน ตัวเนี้ย ตัวตรงเนี้ยมานิดนึงก็ได้หรือว่าเอาล้ำขอบยางมานิดนึงก็ได้ จากนั้นก็ลนกาวแท่ง และก็อัด ค่อยๆอัดเข้าไปอัดเข้าไป จากนั้นก็เอาสปริง เดิมของ ตัวปืน เอาฝั่งที่ไม่ได้ใส่ กับตัวไกอ่ะ ไปที่ใส่กับตัว เข็มแทงของมันอ่ะ เข้าไป ลนเอาสปริงครับ ลนแล้วก็หมุนเกลียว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 เข้าไป แล้วพอมันร้อนก็ค่อยๆดึงออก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 ครับ จากนั้นก็ ค่อยๆต่อกลับเข้าไปเลย ปึ๊บ ใส่สปริงอะไรเสร็จเรียบร้อย มาดูส่วนนี้ต่อ ส่วนนี้ก็ ค่อยๆประกอบ ให้มันพอดีกับตัวนี้ครับ และอย่างนึงคือลวดตัวแทง ชนวนตอนใส่แก๊ปและค่อยอัดเทียนนะเนาะ มันต้อง เสมอกับปากด้วยเพราะว่า ถ้ามันไม่เสมอกันเนี่ยมันจะยิงไม่ออกบางที เดี๋ยวลองใช้ให้ดูเลยนี่ เทียบมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย พอหักเข้าไปปุ๊บนี่แต่พอ เจียงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับ อธิบายสั้นๆแค่นี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอ จบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบาย